มาออกแล้ว ขนาดนี้สุจัญญาเป็นตัวนำคู่กับศรีภูนทรัพย์ขณะนี้ศรีภูนทรัพย์เป็นตัวนำ ผู้การหลอที่สอง สุจัญญาที่สาม ผู้ชายลันลาที่สี่ เออสตาที่ห้าต่อไปเป็นพอดี ที่โค้งไป สามศรีภูนทรัพย์เป็นตัวนำผู้การหลอที่สอง สุจัญญาที่สาม เอสตาที่สี่ ผู้ชายลันลาที่ห้า ขณะนี้ผู้ชายลันลาเริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ผู้การหลอเป็นตัวนำคู่กับผู้ชายลันลา นอกจากในใครจะชิงชัยก็ได้ก่อนกัน ขณะนี้ผู้ชายลันลาเป็นตัวนำใจสดใสเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาด้วย